เหนื่อยมากมายขนาดนี้ถามว่าเราทำไปเพื่ออะไร เราลองกลับไปถามลองไปคิดดูว่าพ่อแม่เรานั้นยอมเหนื่อยเพื่ออะไร ทำไมท่านถึงจะต้องยอมเหนื่อยขนาดนั้นทั้งๆที่ท่านตัวคนเดียว ข้าวหม้อเดียวข้าวจานเดียวกับข้าวจานเดียวไข่ลูกหนึ่งท่านก็อิ่มแล้ว แต่ถามว่าทำไมต้องยอมเหนื่อยขนาดนั้น แม่กินข้าวแต่ละคำพ่อกินข้าวแต่ละคำนั้นนึกถึงลูกตลอดว่าลูกจะได้กินไหมลูกจะมีอะไรกินหรือเปล่าวันนี้ลูกจะกินข้าวกับอะไร แต่ถามว่าลูกกินข้าวแต่ละครั้งนึกถึงใคร นึกถึงพ่อนึกถึงแม่หรือเปล่า นึกถึงคนที่บ้านหรือเปล่า ในขณะที่ไปทำงานข้างนอกเรียนจบงานเราจบปริญญา ถามว่าที่เราได้มานั้นความรู้ทั้งหมดเนี่ย ได้มาจากใคร ได้มาจากอาจารย์ ได้มาจากโรงเรียน นะทุกคนก็อาจจะตอบได้อย่างนั้นว่าเรามาได้จากอาจารย์ได้มาจากโรงเรียนนะได้จากมาครูผู้สอนนะวิชาคณิตคิด เร็ว แต่ปัจจุบันนี้คณิตคิดชั่วเยอะ นะคือไม่ทำในสิ่งที่ดี แต่ที่จริงแล้วเนี่ยการที่เราจะไปมีครูมีอาจารย์เนี่ย มันมาจากไหนอ่ะ หนูๆน้องๆที่มาที่นี่เนี่ยมันมาจากไหน กว่าเราจะไปขึ้นโรงเรียนเนี่ย ไหนจะค่าข้าวค่าขนมค่าเสื้อผ้าค่าเทอม ค่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีค่าตรงนี้เนี่ยถามว่าเราจะไปเรียนได้ไหม ยิ่งเราไปเรียนในสถานที่สูงๆมหาวิทยาลัยแล้วแต่งตัวโก้ๆเนี่ย ชุดหนึ่งกี่บาท เข้าสังคม ใครเป็นคนหาให้ พ่อแม่ทั้งนั้นที่เราหาให้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำทั้งหลายนั้นสมบัตินอกกาย ซึ่งในขณะนี้เนี่ย เรามีโอกาสที่จะมาร่วมทำบุญมาสั่งสมบุญกันเอาไว้เติมเสบียงบุญกันเอาไว้ในภายภาคหน้า เพราะในชาตินี้เนี่ยเรามี นะที่นามีที่ดินมีรถมากมายที่เราจะไปเสาะหาแสวงบุญที่ไหนมีลานบุญเราก็สามารถไปได้สะดวกสบาย เรามีรถเราสามารถไปได้ แต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอีกภพหนึ่งเนี่ยเราไปแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะมีรถใช้หรือเปล่ามีที่นาให้เราทำไหมมีธกสให้เรากู้ไหม เราจะมีพี่น้องอย่างนี้ไหมจะมีสหธรรมิกธรรมทั้งหลายเหล่านี้ไหม เราไม่รู้เราจะมีลูกหลานอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่รู้แต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้ แล้วหลายครอบครัวญาติโยมทั้งหลายลองสังเกตดูอาตมาเนี่ยสังเกตหลายๆอย่าง ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องไปมองถึงอนาคตข้างหน้าเอาปัจจุบันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย บางท่านเนี่ยครอบครัวทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างนะลูกก็ไม่อยู่ในโอวาทไม่เชื่อฟังพ่อแม่ พ่อแม่ว่านิดว่าหน่อยก็ไป เป็นอย่างนี้แต่ส่วนมาก แล้วถามว่าในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ย พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกมาจนโตยี่สิบกว่าปีบางครั้งยี่สิบกว่าปีลูกยังช่วยอะไรพ่อแม่ไม่ได้ เลี้ยงมาตั้งแต่โตแล้วแม่ก็อายุมากขึ้นพ่อแม่เนี่ยอายุมากขึ้นทำงานทุกวันทุกวันลูกโตขึ้นแทนที่จะสบายกลับเปล่าเลยลูกยิ่งโตขึ้นทำงานหนักขึ้นยิ่งเหนื่อยขึ้นความคิดมากขึ้น บางทีคิดจนเส้นเลือดแตกก็มี เมื่อแตกแล้วไม่มีคนดูแลอีกเป็นอย่างนี้ซะส่วนเยอะ คือไม่ได้มาสนใจในตรงนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเรามาทำบุญแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปรอให้ลูกหลานนั้นมาทำให้เรา เรามาทำในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ พอในขณะที่เราอยู่ทุกวันทุกวันนี้เรายังหวังพึ่งไม่ได้เลยว่าลูกเนี่ยจะมาทำให้เราได้ขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะขณะนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยบางครอบครัวนะอันนี้โยมบางครอบครัวขึ้นยกขึ้นมาเป็นอ่าเป็นอุทาหรณ์ให้ญาติโยมได้ฟัง บางครอบครัวในขณะที่มีอยู่เนี่ย บางครั้งลูกปล่อยพ่อแม่อยู่บ้านคนเดียวไม่ได้มาดูแลไม่ได้มาใส่ใจก็มัวจะทำงานของตัวเองห่วงยุ่งของตัวเองจนลืมไปว่ามีคนข้างหลังอีกนะ ถ้าถามกลับไปในเมื่อก่อนนี้เนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ไปทำงานลูกร้องนิดเดียวก็วิ่งมาหาลูกแล้ว แต่ปัจจุบันนี้โทรศัพท์ก็ง่าย iPhone iPad ก็มากมายจะเอารุ่นไหนสามารถที่จะแชทมั่งโทรคุยเห็นหน้ามั่งได้ทุกอย่างสารพัดในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยสังคมออนไลน์ญาติโยมทั้งหลาย แค่ยกโทรศัพท์โทรมาหาพ่อหาแม่เนี่ยบางครั้งยังไม่มีเวลาเลย แต่หนูๆน้องๆวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ย โทรศัพท์ติดหูตลอดเวลานะแม้กระทั่งในหมู่บ้านเราก็มีนะโยมเด็กนักเรียนเนี่ย อาตมา